ยังไม่ stream ปะล่ะ ก็ต้องจัดก่อน
อ๋อ
เออเนี่ย stream แล้วอันนี้
ดู stream แล้ว
stream ของแท้ นอนไม่หลับ
stream ยัง นอนไม่หลับอย่างเดียว
<laughs> คนเปิด stream มานี่เขาเจอนอนไม่หลับนี่เขาอื้อหือสุดยอดอะเขาต้องภูมิใจแน่เลย เปิด stream มาเจอผลคุณว่านอนไม่หลับ
เชียมึงเสือกร้องตามตามในอันนี้เลยนะ
อะไร พร้อมกันด้วยเหรอ
มึงร้องพร้อมกับในเออ มึงนอนไม่หลับพร้อมกันเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ชิบหาย
นี่นี่หัวหัวข้อ stream อะไรนะพี่เอ้ยจำนวนผู้ชมสองคนใครอีกคนใครดูอีกคนหนึ่งอะ
พี่กับไอพี่กับมึงไง
ไม่ผมไม่ได้ดู
มึงสองคน
ผมไม่ได้ดูพี่เจมส์ไม่มีคนดูจริงๆด้วยมีคนมานั่งดูเราพูดคุยกันด้วย
เออ
โคตรเฟี้ยว
กล้าทักทายคนดู
กล่าวทักทายคนดูทั้งหมดห้าพันท่านด้วยนะฮะ
เดี๋ยว ถึงแล้ววะ
ไม่ถึงอะนอนไม่หลับ
เกลียด เกลียด
มันต้องหลอนหูพี่อะสักวันอะ
เกลียดใช่ หล่อนจะจัด
โอเคครับ <coughs> วันนี้เราก็จะมา
พี่
stream
ครับ
เอ่อ เกมกันนะฮะ ถุยไม่ใช่อะ
ทำไมปกคลิปมันเป็นปกท้องฟ้าวะ
ฮะ
เคเห็นปะ ทำไมปกคลิปมันเป็นปกแบบท้องฟ้าวะ
ปกคลิปเป็นปกท้องฟ้า อ๋อก็นี่ไง
อืม
ในไอเนี้ยพี่ เออเนาะลืม ลืมใส่ปกคลิป
เค โอ้จบละ แย่ว่ะ ใส่ปกด้วย
ก็เพราะว่าผมนอนไม่หลับไง นอนไม่หลับ
คนดูก็ไม่รู้
ใส่ปกคลิปอะไรดี เป็นกาแล็กซี่ดีกว่าเนาะพี่ กาแล็กซี่
อะไรแล้วแต่เลยลูก
ภูเขาก็ได้ อะไรสักอย่างพี่เจมส์พี่เจมส์ใส่รูปพี่เจมส์ไป หน้าหน้าพี่เจมส์อันบักไง
ก็ ก็เฮ่ละ หาย
เปลี่ยนดีวะ
ใจเย็นใจเย็น สวัสดีคนดูทั้งแสนคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีคนดูทั้งหมด สองพันสามล้านสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคนนะฮะ ศูนย์คนนะฮะ ไม่มีใครดู stream แบบพี่เจมส์เขาจะดูไปทำไม นั่งฟังคนคุยกันอะ
เออเนี่ยวันนั้นยังมันนั่งดู
อ่ะ ถ้า ถ้ายอดวิวอะถึงพันหนึ่งอะเอ้ย ถึงร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเลยดีกว่า
อ่า
ช่องช่องพี่มีคนติดตามคนนะร้อยยี่สิบแปดอ่ะร้อยสิบร้อยสิบคนอะ
อ่าฮะ
ผม
อ่า
จะปฏิญาณตัวเองไว้เลยว่า
หนึ่งแค่แก้ผ้าโชว์
ไม่ <laughs> ไม่ ผมจะปฏิญาณว่าผมไม่ทำอะไร
อ่าไม่ใช่ <laughs> ชิบหายจะพูดทำไม
ไม่รู้อยากพูดเหงา
ชิบหาย เออ
อืมเขามานั่งฟังผมดีดไป
สวัสดีคนดูทั้งหมดนะครับ สวัสดีคนดูทั้งหนึ่งพันหนึ่งล้านสามแสน
<laughs> อะไรจะเยอะขนาดนั้น เออพี่ยังไม่ได้แปะ Discord ลิงก์ไอ้นี่เลยเออเนาะ กระจายกระจายข่าวสารกันพี่กระจายข่าวสาร
แปะไปแล้วไม่ใช่เหรอ พี่นี่ไงพี่เนี่ยมานั่งแชร์อยู่
อ๋อโอเค
แชร์ stream ตัวเอง
นอนไม่หลับ
แชร์ขออนุญาตแชร์
อันนี้มันแชร์ได้ป่ะลิงก์นี้เดี๋ยวดูนะ ดูก่อน
stream ตัวเอง
ไว้ไม่ได้ลบทิ้ง นอนไม่หลับ ตืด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 
สวัสดีคนดูทั้งหนึ่งคนด้วยนะ
<laughs> ก็ผมเนี่ยคนเดียว
เออ
อืม
แชร์ลงเฟซแบบ
เพื่อถ่ายจริง stream เพื่อ
นั่งคุยหาอะไรทำอย่างน้อยก็มีอะไรทำปะ
อ่าแล้วทำ คิว แอนด์ เอ ข้ามเวลา <laughs> เรื่องอะไร
อืม ได้หมดแล้วแล้วแต่
เปิด stream มาตั้งนานนะไม่รู้หัวข้อในการ stream เนี่ย ยังไม่รู้จะทำอะไรใน stream เลย
นั่งคุยกันไง
อ๋อนั่งคุย
นั่งอ่านเม้นต์ นั่งอ่านเม้นต์
อ๋อนั่งร้องเพลงนอนไม่หลับ มันจะมีคอมเมนต์แบบนี้แบบพี่เจมส์ครับผมอยากทำงานกับพี่จังเลยครับ ผมอยากคุยกับพี่เจมส์มากๆเลยนะครับพี่เจมส์พี่เจมส์พี่เจมส์ จะมีปะ
ครับผม
ก็แต่ไม่มีหรอกเพราะช่องนี้มันไม่ค่อยดัง
ใช่ พี่ชิบหาย ออกนอกจอมาต่อยกูอะ
<laughs> ก็มาดิครับ <laughs> คุณภาพ stream แย่เหรอแย่เหรอ ทำไมมันแย่อะ พี่มันขึ้นว่าแย่
จะรู้ไหมล่ะ แย่ยังไงวะ
ไม่รู้อ่ะเขาบอกว่าคุณภาพ มันแย่
อืม ได้ด้วยเหรอวะ
ไม่รู้มันน่าจะได้มั้งไม่รู้เหมือนกัน
มัน stream ไม่โอ้คนดูเป็นล้านเลยแหละ
ขนาดนั้นเชียว
อืม
อือหืออะไรจะเยอะขนาดนี้
เงียบกิ๊บเลย stream
แล้วนี่ไงมีคนดูสามคนแล้วเนี่ยใครคนหนึ่งสวัสดีครับ
อุ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมมันต้องใกล้ชิดขนาดนั้นวะ
<laughs> เขาจะคอมเมนต์ไหมผมว่าเขาไม่คอมเมนต์หรอกเชื่อผมดิ เพราะช่องพี่ไม่ค่อยดัง
อืมเขามานั่งฟังเฉยๆเลย อะไรจะขนาดนั้นไอ้สัส
<laughs>
ชิบหาย
เขาจะได้รู้ธาตุแท้ของพี่แล้ว ก็วันเนี้ยแหละวันที่พี่เจมส์นอนไม่หลับนอนไม่
อย่าให้คนดูหลอนหูกับเพลงนี้ที
<laughs> ไม่ใช่แค่พี่เจมส์คนเดียวที่จะหลอนคนดูต้องหลอนด้วย
แย่ว่ะ
ไหม ว้า
ตืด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  มันต้องเล่นแบบ มันต้องเล่นไปก่อนใช่ไหมแล้วค่อยเล่นกลับเอาใช่ไหม
ใช่ มันมีง่ายกว่านั้น
พอเล่นกลับรอบหนึ่งแล้วค่อยแบบตืดตืด
มันมีง่ายกว่านั้นพี่ แต่ มันต้อง
ยังไงนะ
เอานิ้วไปขั้นคอร์ด แล้วมันจะเจ็บนิ้ว ซึ่งผมต้องฝึก เอ้ยไม่ใช่ฝึก รอให้นิ้วด้านก่อนขั้นไปเรื่อยๆ
เคก็ใช้นิ้วบ่อยนี่
ก็ใช้บ่อยอยู่นะพี่
เคก็ใช้นิ้วบ่อย
โอ้ผมใช้ทั้งข้อมือเลยแหละพี่ ไม่ใช่แค่นิ้ว
โอ้ยโอ้ย พูดอะไรเกรงใจคนดู
หมายถึงก็กีตาร์เนี่ย มันก็ต้องใช้ข้อมือในการดีดนี่ไง
ก็พูดก็ถูกไงแต่คือแบบ
เนี่ยข้อมือพลิกไปพลิกมาจับคอร์ด
เออคนดูอยู่ดูอยู่เยอะ
นิ้วก็ต้องใช้เยอะอืม แล้วคนดูมันสี่คนได้ยังไงวะเนี่ย
ไม่ใช่ลีดลีดบ่อยเหรอ
ถามจริง ใครมันเบื่อมานั่งฟังอะไรขนาดนี้ ไม่อยากจะเชื่อ
อย่าไปว่าเขา เขามานั่งดูก็ขอบคุณครับ
ไม่ผมไม่ได้ว่าเขาผมว่าพี่อะไรอะ stream อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็หลอกให้คนดูมา มาดูคลิปวันที่ไม่มีอะไรไม่มีความบันเทิงเลย
บีบี
แบบไม่มีจุดหมายอะไรในวันเนี้ยเข้าใจไหมจุดหมายในการ
แบบเราสองคนเนี่ยบันเทิงสุดละ
stream ไม่มีแค่มานั่งฟังคนคุยกัน คืออะไร
ชื่อคลิปชื่อชื่อปกก็เขียนอยู่ว่านี่เหงาหาตังกินข้าว
โอโอเค โอเค โอ้
มันเหงาจริงอ่ะ สวัสดีคนดูทั้งสี่คนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์
ฝาก
กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะฮะ ช่อง Empty Zero ครับ ช่อง Black Learning ไม่ต้องไปกดหรอก <laughs>
ไอ้ชิบหายก็เขากดอยู่แล้วเขาถึงเห็นไง
เอ้า ถ้าแบบคนดูใหม่อ่ะแบบ เข้ามาแบบช่องอะไรวะมันดูแปลกตาดีมี
อ๋อ
donate ด้วย แบบเขาจะ
อืม
donate ให้เราหรือเปล่าวะ นี่ไง
<laughs> stream อะไรวะ stream นั่งคุย stream นั่งคุยนั่งคุยกับเหงา <laughs> ไม่ได้แย่ นั่งมานั่งคุยกันเหงาๆไงคือมันว่างแล้วมีอะไรทำก็เล่นเกมอะไรนะเล่นเกมเราดูนานแล้วเซิร์ฟมันปิดปรับปรุงอยู่ก็เลยเบื่อ เออนะเกมอะไรนะเอ้
อืม
อะไรนะ Arena Arena เอสสอง
เอ้ย นั่งดูสผม stream Minecraft ก็ได้นะ
ใช่ปะวะ
สนุกออก
เดี๋ยว
ช่อง Empty Zero อ่ะ ถ้าเกิดแบบ อยากจะ
อืม
เออนั่นแหละเราไปกดติดตามดู เดี๋ยวเขาจะอะไรนะ stream ผมได้ยินข่าวมานะพี่พี่เจมส์ว่าเขาจะ stream มาครับอะไร
อืม
โหมด hardcore อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
อ๋อ
เออแต่เห็นว่าเขาขี้เกียจเขาก็เลยไม่ทำแล้ว
อืม
พูดได้แค่พูดอะ
จริงจริง เห็นด้วยเห็นด้วยโอ้ยสวัสดีคนดูทั้งห้าคนสวัสดีครับ
มันด่าตัวเองเลยตอนเนี้ย สวัสดีคนดูทั้งห้าคนด้วยนะฮะ พี่ผมว่านะ ปิดเถอะพี่
อ่าว่า
ปิด stream เถอะ
เดี๋ยวคนดูกำลังขึ้นคนดูกำลังเข้ามามึงจะปิดอะไรชิบหาย มึงจะทิ้งไม่ได้
<coughs> นอนไม่หลับ เปิดเพลงดีกว่า นอนไม่หลับ
เคพี่ขอร้องหยุดเถอะ
เปิดเพลงแล้วเปิดเพลง นอนไม่หลับ
เบื่อถ้าถ้าเบื่อมานั่งฟังก็ผมคุยกันได้ครับผม หาอะไรแก้เหงา
นอนไม่หลับ
โอ้ย
<laughs>
เดี๋ยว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 
นอนไม่หลับ
โอ้ยเสียงมันพี่เจมส์สะท้อนน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันสะท้อน
นอนไม่หลับ
มึงปิดเลย
นอนไม่หลับ
ถ้าเบื่อ
ตึก มันมากอะพี่
มึงไม่เบาเสียงบอทก่อนด้วยนะ
โอ้ยเสียงมันพี่เจมส์สะท้อน
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงไม่เบาเสียงบอทก่อนเลยใช่ไหม
ผมเบาแล้ว
เหรอ
เนี่ยเห็นไหมคนดูคนดูบอกว่าหลอกเราอ่ะ
หลอกอะไรวะ กูยังไม่เห็นใครพิมพ์หาเลย
ไม่ต้องเอาตังค์ เบื่อชิบหายเลย พี่เจผมบอกแล้ว ปิดเถอะพี่ ไม่ไหวจริง ไม่ไหว
อืมดีได้ได้ได้คนดูก็ดูอยู่อยู่ อย่าเพิ่งปิดดิ
โอ้ เพียดิ เนี่ย
โกทูนี่ใครนะ
นะไม่รู้ ใครก็ไม่รู้
ใช่ปะไอดนเหรอ ไอดนหรือว่าใคร ดูดิครับ stream แป๊บเดียว stream stream ไม่นานแค่
โอเค แป๊บเดียวปิดแล้ว
หาอะไรแบบ
โอเค บายนะฮะ ทุกคน
เดี๋ยว ก็รีบก็เดี๋ยว
เอาเอา ก็พี่บอกว่า แป๊บเดียวนี่ นอนไม่หลับ นอน <coughs>
มีอะไรพิมพ์คุยกันได้นะครับ
เขาไม่มีอะไรจะพิมพ์คุยไง เขามาหาอะไรบันเทิงทำไง
จะเรียกบันเทิงสุดแล้ว
เขาไม่มีอะไรทำอะ
นั่งฝันเราปั่นกัน
คือเข้าใจไหมพี่ เขาไม่มีอะไรจะทำอ่ะ เขาถึงมานั่งดูพวกเราพูดกันเนี่ย
อ่า อย่าพูดอย่างนั้น มันไม่ดีนะจ๊ะ
มันไม่ได้ผิดที่เขานะ มันผิดที่พี่อะ stream อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยแล้วน่ะนานๆทีจะมา stream แบบนี้
อ๋อโอเคโอเค
อืม มาเป็นคลิปขอโทษไงขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปนานไง
ขอโทษ
เออ หายไปกูหายไปกี่วันนะกูดูแบบ
เป็นสัปดาห์
เออหายไปสี่สัปดาห์ครับ
โอ้ สี่สัปดาห์พี่พี่เลิกทำช่องหมดเลยนะสี่สัปดาห์เนี่ย
ห่างเหินจากช่องจัดจัด
แบบปิดช่องชั่วคราวประมาณนั้นอะ
จึงว่าจังสั้น นี่ไงก็พี่เลยลากเคมา stream กับพี่
อ๋อ
อืม จริง
อย่างนี้นี่เอง
พี่ไม่พี่พี่ไม่เหงาจริงพี่ไม่ให้เคเปิด stream ไหมพี่หรอ
<laughs> เงาคนดีก็พี่นี่แหละไอ้คนดูคนดู
<sighs> เท่าเลยเหรอว่างปะ
ร้องเพลงร้องเพลงคนดูอยากฟังเนี่ยมีคนดูคอมเมนต์เยอะแยะไปหมดเลยอยากฟังพี่เจมส์ร้องเพลงค่ะ
มันมีด้วยเหรอ
มีมี
มันมีด้วยเหรอ
มี
ไม่เห็นมีสักคนเลยที่พิมพ์
มี
โอ้คนดูเหลือสี่คนละ
ก็เขามานั่งดูอะไรกันไม่รู้เนี่ย
อ่าเดี๋ยวถึงห้าโมงค่อยปิด stream โอเค stream กี่ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเอง สั้นๆไม่ยาก แล้วคนดูมันไม่เยอะนะถ้าคนดูยิ่งอ่าถ้ายังลดอยู่ก็จะปิด stream แต่เราคนดูเพิ่มก็ stream เรื่อย
อือฮึ
ๆจนกว่าจะถึงทุ่มหนึ่งเพราะเซิร์ฟมันเปิดเปลี่ยน
<laughs>
ปิด stream ปุ๊บไปเล่นเกมต่อ
โอ้ จบแล้ว
ไม่ดีอ่ะ
ไม่ดี
ทำไมอ่ะดูไม่เยอะนะ
หึ
สวัสดีคนดูทั้งสี่คนด้วยครับผมสวัสดีครับ
<laughs>
อ่าคือหนึ่งในสี่เนี่ยคือเราสองคนอีกสองคนนะคือใครเขาไม่พิมพ์อะไรเลยล่ะ
นั่นน่ะสิ
บอกกันหน่อยนะครับ คุยกันได้นะครับผมไม่กาดครับผม
เนี่ยคนคนดูคอมเมนต์บอกว่าอยากฟังพี่เจมส์ร้องเพลงครับ
ชนิดน้ำเค อ่า
เห็นไหม
มีตรงไหนวะ
มี
กูก็นั่งอ่านแชทอยู่แล้วก็ไม่มีใครพิมพ์อะไรเลย
มี มี
เดี๋ยวมึงแคปให้กูดูดิ
นั่นน่ะเออตรงนั้นน่ะ
ตรงไหน stream เลยสามคนแล้วเว้ย เหลือคนเดียวอะเหลือคนดูเราอีกคนหนึ่งอะ
ขอโทษที่ฉันบอกเธอว่ารักซ้ำ
ขอบคุณครับที่อยู่ดูนะ ก็อยู่ก็อยู่เดี๋ยวผมร้องเพลงให้ฟัง เยอะ
ๆนิดเค
ง่วงนอนที่แบบเลย
ไม่มีใครคอมเมนต์เราเขาไม่ดูแล้วพี่
ดูอยู่ก็ดูอยู่คนดูตั้งหนึ่งคนเลยนะเว้ย
อืมสุดยอด
ถ้าไม่รวมมาสองคนอะ
เดี๋ยวผมไม่ได้ดูแล้วนะ
เหรอ
อ่าผมไม่ได้
ตอนนี้เหลือคนดูกี่คน
สองคน
ก็สามคนเท่าเดิมอะสามนี่
รวมพี่ไหม
รวมรวมรวมพี่โอเครวมเป็นสาม
ผมผมไม่ได้ดู
เออเหรอก็ยังสามอยู่อะในห้อง
อ่างั้นก็คนดูสองคนเออช่างมันเถอะปิด stream bye นะครับทุกคน
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราห้าโมงก่อนนะห้าโมงสติไม่มีคนดูเพิ่มก็เดี๋ยวเราปิดเลย
อือหือ ยัดเค
สำหรับใครที่รองานอยู่นะครับผมสำหรับงานภาคหรืองานอะไรนะ ช่วงนี้ขอหยุดก่อนนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากไม่สบายด้วย
เล่นเกม
แล้วก็
ติดเกม
<laughs> ไม่ใช่
ติดเกม
เนื่องจากก็
ติดแฟน
สบายด้วยแล้วก็
ติดแฟนติดเกม
<laughs> ไอ้ชิบหายฟังกูก่อน เนื่องจากแบบว่า
ก็ติดแฟนแล้วก็ติดเกมนะครับ
อ่าติดงานด้วยเออกูติดไอ้ชิบหายพอใจยัง
<laughs> แล้วก็ติดงานเต้นด้วยเอออีกหนึ่งงาน
สัตว์เอ้ย อืมเราต้อง
โคโยตี้อ่ะ
ต้องเต้นลงอีกช่องเดี๋ยว
อ้าวพี่เจมส์
ซ้อมเต้นไหมล่ะ
พี่เจมส์ทำงานโคโยตี้ก็ไม่บอก
เดี๋ยวนะอันนั้นมึง
อ้าวเหรอผมเหรอวะเพิ่งรู้ตอนเหมือนกันนะเนี่ย
อืม ใช่ใช่ อุ๊ย
อืมสักทีเถอะพี่
เพิ่งดูตบกันได้คือแล้ว
อ่ะปิดคลิปปิดคลิป ปิดปิด stream
เดี๋ยว
แล้วพี่
ยังไปห้าโมงเลยยังไม่ปิด
ผมนัดเพื่อนไว้สี่โมง ตอนนี้จะห้า
มันสี่โมงครึ่งเลยชิบหาย
ใช่ไง ว่าจะปิดตั้งแต่แรกละ
อ้าวลุงก็ไม่บอกพี่จะไปหาเพื่อน
ไม่เป็นไรพี่ต่อเลย
อ้าว เอาไงสรุปเอาไงเนี่ย
ก็ก็ปิดก็ปิดก็ปิดกันแล้วโอเค
สรุปเอาไงแน่
stream ปิด ปิดแล้วนะแบบปิดผึบเลย
โอเคครับบ๊ายบายครับทุกคน
พี่พูดปิดปั๊บปิดเลยนะ
บ๊ายบาย อ่าแต่พี่พี่พี่พูดพี่ยังไม่ได้พูดนะ
งั้นงั้นเดี๋ยวผมปิดเอง
เดี๋ยว
<laughs> อ้าวมีเดี๋ยวด้วยโอ้โห
เฮ้ยคนดูเข้ามาแล้ว
โอเคโอเค
เนี่ยเห็นไหมเขารอดูเราอยู่
โอ้เขาดูเขา
เห็นไหม
อันนี้อันนี้อยากดูอยากดูใช่ไหมครับที่บอกว่าเดี๋ยว
เขาดูเราอยู่
เขาต้องเขาต้องบอกว่าอยาก
เดี๋ยวนี่คืออยากดูหรือว่า เดี๋ยวนี่คืออยากดูหรือว่าอะไรฮะ นี่ตอนกูคุยกับใครเนี่ย
<laughs>
คนดูเพิ่มมาหนึ่งแล้วเย่ดีใจ ดีใจหน่อยเคเคดีใจหน่อย
เย่
เค <laughs> ดีใจแห้งเหรอ เป็นลม <coughs> วันนี้คนดูทั้งสิบล้านสามแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสามคนเลย เยอะไปเห
อะไรจะปานนั้น หิวน้ำพี่หิวข้าวแล้วผมไปหากินข้าวก่อนสักพี่ก็คุยกับคนดูไปก่อนนะ
โอเคเดี๋ยวพี่จะนั่งคุยกับตัวเองใน stream เคหุงข้าวข้าวไหม้แล้วเค
โอเคโอเคข้าวไม่ไหม้
เอาข้าวแบบไม่ไหม้
ไม่ต้องละไม่ต้องไปทำแล้วละ เนี่ยบอกเดี๋ยวแล้วก็ไม่ตอบอีกเลยคืออะไร
ฮะ
คืออะไร
คืออะไรคือล้างให้เราเดี่ยวแล้วก็แบบเงียบเฉย
เออ ลังลังให้เราเดี๋ยวแล้วก็หายไปเลย คือไม่อยากดูแล้วใช่ไหมที่เดี๋ยวเนี่ย คือไม่อยากดูแล้วใช่ไหม แบบเดี๋ยวปั๊บแล้วก็ออกไปเลยประมาณนั้นนะพี่แบบ
เดี๋ยวนี่คือแบบ
กดเข้าเกมปั๊บดูเกมแป๊บหนึ่งไม่ค่อยดีออกประมาณนั้น
อะไรกันครับเนี่ย
โคตรเทพ
เราเล่นเกมโชว์ stream
อีก
เฮ้ยคนดูกลับมาแล้วสวัสดีครับ
นาทีที่ยี่สิบผมปิด stream เลยนะ
ทั้งสี่
ไอ้มีคนกดชอบหนึ่งด้วย
ทำไมต้อง มีมีแล้วเหรอมีคนกดไลค์อ่ะ
มีละกดชอบหนึ่งคนกดไลค์หนึ่งคน แล้วกดไลค์กับคลิปแบบเนี้ยเหรอกดไลค์กับคลิปแบบเนี้ย
เย่เลย เดี๋ยว
โอ
ทำไมเขาจะกดไม่ได้เคเคอยู่ว่าช่องพี่อย่างนั้น
้ <coughs> อ๋อถ้าถ้ากดไลค์ช่องนี้แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ช่อง Empty Zero ได้นะฮะ พิมพ์ชื่อตามใต้คลิปไปเลยฮะก็จะเจอช่อง
อืมสวัสดีครับ
ช่องที่เทพมาก หล่อเฟี้ยวมากนะฮะ
สวัสดีคนคนดูทั้งห้าคนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ไม่พี่พี่ผมผมมีวิธีหาคนดูละเนี่ย
อืม
ผมต้องเด่นกว่าเจ้าของช่องไง
อ่ะยังไง ทำไม ทำไงวะ
อ่ะผมไม่ผมผมไม่เล่นหรอกอืมถ้าคุณไปช่องผมคุณจะได้ยิน
จะเอา
<laughs> เนี่ยวิธีหาคนดู
โคตรเท่เลย
<laughs> วิธีหาคนดู
โคตรเท่เรียกหาคนดูหาคนไปช่องมึง
ใช่ไง เนี่ยแบบ
หาคนไปช่องมึงไม่ใช่ช่องกู
เล่นเล่นให้สงสัยอะเล่นให้สงสัยก่อน
ก็น่าจะรู้แล้วเพราะว่ามึงร้องเพลงอันเนี้ย ว่ามึงร้องเพลงอันนี้ไปกัญชาแน่นอน เป็นเพลงแบบเนี้ย
กัญชาเอ้ยไม่ไอ้นี่เพลงอันเนี้ยนอนไม่หลับ
เนี่ยกูคนดูจะออกเพราะมึงร้องเพลงเนี่ย
มีคนกดชอบทั้งสองคนน่ะเขาชอบผมนะเนี่ยขอบคุณนะครับที่กดไลค์
ชอบกู
ไม่ชอบผม พี่ไม่
ชอบกู
คุณไม่มีสิทธิ์มาเรียกผมว่าพ่อ
เหล็กครับเบี้ย
คุณ คุณไม่มีสิทธิ์ มาเรียกผม ว่าพ่อ
เหมือนมึงเหงาจริงกันเนี่ยแต่ที่กูไม่ได้เตรียมเลยอันนี้มึงเหงาจริง
เหงาก็พี่ก็ผมนั่นแหละ เนี่ยช่องคนดูคนดูขำจ้ากันเนี่ยขำขี้แตกเนี่ย
จริง ขำแบบเงียบกริบแล้วไม่พิมพ์หาอะไรกัน
ช่องพี่ไม่ดังไงเขาเขาเขา
สวัสดีครับผมเอกอาล็อกเกอร์สวัสดีครับ
เขาก็เลยไม่คอมเมนต์ช่องพี่ไม่ดัง
เตรียมเนี่ย ดีครับ
ดีฮะ ดีฮะ สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ เอ่อ วันนี้เราก็
ใกล้ชิบหาย
มาอยู่กับรายการ เอ่อ วันเหงาๆหาตังกินข้าวนะฮะ อยู่หมวดหมู่บันเทิง อ่อ จำนวนผู้คนดูพร้อมกันก็สี่คนนะฮะ
บันเทิงจริง
เยอะที่สุด ตอนนี้ก็รู้สึกจะห้าคนแล้วฮะ
ห้าคนห้าคน
ไม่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 ใช่ครับ
ห้าคน
เออใช่ใช่ครับถูกแล้วครับ การเล่นสิบสี่ครั้งนะฮะ
อะไร
มีคนดูเรา คลิปเราสิบสี่คนแล้วนะฮะ แต่หายออกไปหมดแล้ว ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันครับ สงสัยช่องนี้มันไม่ค่อยดัง
ดิด ดิด ฮะดิดลุงพีคืออะไรฮะ
ดิดลุงพีอะไร ฮะ ดิดลุงดิดลุงพี
หมายถึง Discord แบบ จี เอ็ม จี Studio เหรอฮะ ของลุงพีเหรอ ดิดลุงฮะ
ฮะ
อะไรคือดิดลุง
มึงเอ้ยลุงไอ้นี่ว่าลุง
อ่า
ลุงอะไรนะ
เนาะเอ่อขอโทษนะ
ลุง
เขาผิดช่องมาเหรอ
<laughs> ผิดช่อง น่าจะผิดช่องอะแหละ
เขาเขาผิดช่องปะวะ
น่าจะผิดช่อง เอ่อ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ช่องลุงพี
ไม่ใช่ช่องไม่ใช่ช่องจีลุงพีนะฮะผมช่อง Black Lightning ที วี นะครับผม
Black Lightning ที วี
เออมัน มัน บี บี เหมือนกันนะ
ไม่ ไม่เหมือนเลยพี่ไม่เหมือนสักนิดเลย
มันอาจจะเป็น P มัน มัน บี บี มันอาจจะเป็น พี พี อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เออ เฮ้ยโหนี่มันคืออิลูมินาติ
เนี่ยเขาคอมเมนต์ครั้งเดียวแล้วก็หายไปเลยอีกแล้ว
จริงจริง จริงครับผมเหงาสิครับ
Killer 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 ไอยพี่เจมส์เดี๋ยวผมสอนวาก
ไม่เอาพี่เจ็บคออยู่พี่ไม่สบายอยู่
น่ะพี่เจมส์ไม่ให้ผมสอนวากอะ
พี่ไม่สบายอยู่ชิบหาย
เอาไม่สบายอ่ะยิงวากได้พี่ ยิงคอแตกเลยพี่
เดี๋ยว
มันยิ่งดีพี่ยิ่งดี อื
อีวันจน
ม
ลอย ว่ายน้ำ
อ๋อเพลงอันนี้ใช่ปะสันขวานเกยตื้น
ประวานไหมล่ะ
เอ้าเราไม่ใช่เรามาเหรอ
วานเกยตื้นปะ
เฮ้ย
สวัสดีครับคุณนัทสวัสดีครับ
ดีฮะ
หวัดดี
เนี่ยดูพี่เจมส์พาทำอะไรก็ไม่รู้
โอ้
stream บ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
นัดดูช่องยังมี stream อะ
มันไม่มีอะไรทำ
เห็นยัง
กูเห็นแต่มึง
อะไรจบแล้วครับยังไม่จบเขายังไม่ได้ปิด stream ครับผม
stream อยู่ตอนเนี้ย
ยังไม่ได้ปิด stream นะ stream อยู่
<laughs>
ดู
มัน มันมัน เหมือนกูดูย้อน เดี๋ยว กูดู
ใช่ไง ดีเลย
ดีเลย
ใช่
ใช่มึงต้องมึงต้องปิดเสียงในยูแล้วมาฟังเสียงจริงเอา ยังไม่จบนะครับยังไม่จบครับ
มีคนดู คน
มีคนพิมพ์แค่สองคนนะฮะ
<laughs>
คนอื่นที่ดูอยู่นี่
ให้กูพิมพ์ด้วยไหม
ได้ครับแล้วแต่เลยครับพี่นัทครับแต่เลยครับ
เอาไว้เพื่อน
ผมว่านะพี่
ครับผม
ช่องพี่อะสักพันคนก่อนนะแล้วค่อย stream เชื่อผม
ใช่ใช่
โช มึงก็ให้กำลังใจกูหน่อย
ก็นี่ผมให้กำลังใจพี่ทำให้ถึงพันคนนี่ไง
ไม่อะ ให้กำลังใจสุด
ก็แบบเฮ้ยพี่เด็ด พี่ต้องขยันทำคลิปมันจะได้มีคนดูเยอะๆ เออ
อืม
ๆใช่
พูดซะแบบโอ้โหให้กูท้อเลยอ่ะ ดีสวัสดีครับ
อันนี้ไงมีคนดูอ้าวใครอ๋อรู้ละใคร
ลุงนัทสวัสดีครับ ลุงนัทลุงนัท
ไม่นะ
ว่าเอง สู้ภาษาอังกฤษน่าจะรู้
เอาว่ะนัดได้ออก stream เป็นครั้งแรกว่ะ
เฮ้ย
นัดได้ออก stream เป็นครั้งแรกว่ะ
อะไรกันครับเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยดีใจว่ะเฮ้ยตื่นเต้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
อ่ะตื่นเต้นไงตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นไง
ปรับเสียงนัดยังเคเคปรับเสียงนัดยัง
ฮะปรับแล้วปรับแล้ว
ปรับเสียงนัดโอเค
ปรับแล้วครับ
โอ้ย ไก่ไป
อืม
เดี๋ยวปิด stream ตอนห้าโมงนะครับทุกคน
สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหมด
อันนี้
ห้าร้อยห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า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 นะฮะ
รวมทั้งหมดก็สามคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม
ก็พวกเราเองแล้วเปล่าวะที่มานั่งอยู่
เออจริงใช่สามคนก็สามเนี่ยเราสามคนโอเคงั้นปิด stream เลยดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่ใช่ มีแค่พวกเราเอง
เดี๋ยวต้องรอห้าโมงก่อน
ปิดเถอะพี่
นี่เราบอกน้องๆว่า เราบอกน้องๆว่าห้าโมงอีกอีกสิบนาทีสิบนาทีอีกยี่สิบนาที โอเค
อีกยี่สิบนาทีไม่
เดี๋ยว ไอไอคนที่ dislike นี่มึงเองหรือว่าใครวะ
นะ
หึ
dislike อ่ะ
อะไร dislike วะ
มีด้วยเหรอ มีคน dislike ด้วยเหรอ
มี
อืมเรียบร้อยพี่เจมส์
นี่ทำไมไม่เห็นวะ ในกูไม่เห็นวะ
มีคนไม่ชอบช่องพี่
กูแคปให้ดูไหม
นี่ไงมีหนึ่งคน
อืมไม่เป็นไร เหรอสวัสดีคนดูทั้ง
อืม
เว
ห้าคนด้วยนะครับสวัสดีครับ มีใครจะถามผมหรือถามน้องเคหรือถามคุณนัทได้นะครับผม
สี่สิบ
อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับเสือกเรื่องชาวบ้านก็ถามไปเลย
อื
หยอกหยอก
เสือกมาได้เลยครับจัดไปครับงานนี้เสือกได้หมด
ม
เคฝากลิงก์ดิสถูกใช่ไหม
มันอาจจะรีเลย์
อือฮึถูก
เก้าแปดเจ็ดหกห้า
ไม่ใช่ฝากลิงก์ดิสคนอื่น
คืออะไร ช่องช่องทางโดเนท
<laughs> เป็นไปได้
ดีก็ดูทั้งห้าหมื่นห้าแสนห้าล้านห้าคนเดียวดี
อาจจะเยอะขนาดนั้น
รวมทั้งหมดห้าคนอ่ะ
ใช่
ตอนนี้เหลือสี่คน
โลโน่ก็ห้าตัวเดียวเหรอ
ก็ถูกนะ
อืม แล้วก็สวัสดีทั้งสี่แสนสี่หมื่นสี่ล้านสี่ สี่ร้อยสี่สิบสี่คนด้วยดีครับ
อีกคนหนึ่งเป็นใครวะ
ไปดู
ทีม
ถามเขาดูดิครับ
ทีม มามามนุษย์ที่ร่วมหนทั้งหลาย ได้โปรดเอ่ยนามของท่านมา ข้าอยากรู้นามของท่านท่านช่วยพิมพ์ให้ข้า
พี่เจมส์เป็นอะไรเนี่ย
ในไลฟ์พี่ในไลฟ์พี่ไม่ช็อตพี่
ใช่ไง
เหรอ
จะเหลือ
อืมเสียง ตุบตับตุบตับตุบตับอยู่เนี่ย
เอ้ย ขอโทษนะครับที่ เสียงกระตุกเอ้ยยังช็อตอยู่ไหม
ไม่อะบางครั้ง
ไม่ชัดละ มันเป็นบางครั้งอะมันจะแหลก
ทำไมเคไม่บอกพี่ว่า
หืม
ทำไมเคไม่บอกพี่ว่าไม่ช็อต
ก็มันเพิ่งได้ยินเมื่อกี้
เหรอ
ลูกหมา
อืม
ไม่ช็อตแล้วพี่
จะแล้ว ก็แปลกใจอยู่ อยู่ๆไลฟ์สด
อืม ปิดเถอะพี่
ใครเป็นพ่อบ้านใจกล้ายกมือขึ้น
ปิดเถอะพี่ไม่มีอะไรจะพูดละ หมดละหมดมุกแล้วพี่
นะ
หมดแล้วหมด ตอนนี้ก็เหลือแค่สาม
<coughs> ปิดปิด ปิด
สามก็คือ
โอเคนะ
ปิดก็ได้อ่ะเดี๋ยวสสวัสดี
สามตัวเราเนี่ยแหละ
ครับครับ
คนดูกันขอบคุณคนดูกันที่มา
สวัสดีครับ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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ดูครับ
ครับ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 ปิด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 
ได้ครับไว้เจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดี
ปิดเดี๋ยวฟึบฟึบปิด
มึงรีบจัดจัดอ่ะ
ปึ๊บ